สวัสดีค่ะ เมนูข้าวเที่ยงของพี่ต้นไม้วันนี้ก็จะเป็น นี่เลยฮอทดอกเยอรมันไส้กรอกเยอรมันนะคะนี่คือ Wurst ของเยอรมันแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Kartoffelsalat มันฝรั่งสลัดนะคะเพื่อนๆเมนูประหยัดวันนี้ก็จะ อร่อยมากเลยนะคะ ถ้าใครมาเยอรมันก็อย่าลืมมาทานไส้กรอกเยอรมันนะคะ นี่ ให้ดู นี่อร่อยมากเลย
Wegen Hähnchenhaut
นี่เลย อร่อยที่สุด สลัดก็อร่อยนะคะ อาหารร้านนี้อร่อยที่สุดถูกปากแล้วก็ เป็นเมนูที่ประหยัดมากๆเลยค่ะ ให้ดูอีกครั้งนะคะ เนี่ยอร่อยที่สุดเลย ถ้าใครแวะมาเมืองพี่ต้นไม้อยู่นะคะ อย่าลืมแวะมาร้านนี้นะคะ นี่เลยค่ะ barfüßer อาหารอร่อยมีทุกอย่างสลัดสเต็กแล้วก็ขาหมู อร่อยแซ่บเวอร์เดี๋ยวให้ดูสีสันนะคะเพื่อนๆ อุ้ยพระเจ้า ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ